เอา ไฟร้อนไม่รั่วนะคะ เดี๋ยวมาอัด ท่อกัน
คุณพ่อสี่ร้อย สี่ร้อยห้าร้อย
เดี๋ยวน้ำดำ
ท่อเล็ก หืม
วันนี้เราพามาตรวจเช็คแอร์ยี่ห้อ ไดกิ้น Inverter นะคะ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน แอร์จะอยู่ที่ชั้นสอง คอยล์ร้อนอยู่ตรงบริเวณหน้าต่างชั้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นรหัส เอฟ ที เค ซี สิบสอง อาร์ วี ทู เอส นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือมีการเติมน้ำยานะคะ แล้วก็ คอมตัดนะคะ ใช้งานไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เรา ขึ้นไปดู คอยล์เย็นนะคะว่ารั่วหรือเปล่า วันนี้ เราอยู่กันที่ไหนคะช่าง
อ่าหน้าปากซอยหน้าหมู่บ้าน
มี ทิวเขาต้นไม้มากมายนะคะ บรรยากาศดีๆ ที่นี่ ลพบุรีนะคะ ฟังไม่ผิดนะ ลพบุรี ตำบลป่าตาล แถวแถวใกล้ๆกับ เขาบอกว่าอยู่ในเมืองนะ ในเมืองลพบุรี นี่ กำลังรื้อเช็คคอยล์เย็นนะคะว่า รั่วหรือเปล่า
ลื่นๆนะ
อืม
เสีย
แต่เขาบอกว่าต่างจังหวัดแอร์ไม่ค่อยรั่วนะ เกี่ยวไหม
ไม่มีอะไรแน่นอน
ฮะ
ไม่มีอะไรแน่นอน
อากาศดีไม่ค่อยมีมลพิษไง
ก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ก็ใช่ครับแต่ก็มี
ก็
เป็นไปได้หมด
เดี๋ยวเราจะรื้อลงไปเช็คนะคะ เพราะว่า ตอน test ใช่ไหมทุกอย่างมันก็ปกติดีอะ แต่รอบก็ กว่าจะเร่งก็นานนะคะ ครึ่งชั่วโมงอะกว่าจะเร่งรอบ น้ำยาเท่าไหร่นะ
น้ำยาปกติครับแต่ว่ามันมีการเติมมาแล้วไงก่อนก่อนมาซ่อมมีการเติมมาแล้วครับเติมน้ำยามาก่อน
มาดูนะคะว่าเป็นที่คอยล์เย็นหรือเปล่า อัดไนโตรเจนเข้าไปนะคะ
สี่ร้อยครับสี่ร้อย พี เอส ไอ
ถัง ถังส่วนตัว
หาเงินล้าน
เอ
นั่นไง
อ นิ่ง จุ่มลงเลย ไหน
ไม่รั่ว
นั่นแหละปัญหา รอก่อน
แขนนะ
กลัวแต่จะรั่วกลางแผงอะอะไร มีไหม
ยังไม่เจอ
ไม่รั่วนะคะ คอยเย็น ไป ไป ไปลุ้นที่คอยร้อนต่อนะคะ
หรือหมดเลย
อัดไนโตรเจน เข้าไปนะคะ มาเดี๋ยวเรายกยกจุ่มทั้งตัวคอมเพรสเซอร์นะคะ
เอาทางไหนเอาทางนี้เหรอจะได้เห็น จุ่มเลยตรวจ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนแนวตั้งกัน
คอยร้อน ยังไม่มีฟองอากาศนะคะ
มันไม่ขึ้นนะ
นี้เจอ
ถ้ามันขึ้นมันก็ต้องขึ้นปุ๊บปุ๊บ
รื้อหน้าต่างนะคะ
เออ
แล้วก็ถอดกระโหลกเพื่อจะเอาท่อลงมานะคะ
แล้วมันบอกรั่วแล้วมันเป็นไร แล้วมันน็อกเรื่องอะไร
ตอนนี้เจองานหมูสามชั้น ไม่ใช่หมูชั้นเดียว
ไป คุณอยากจะเสียประจำ
นี่จะเป็นท่อที่มากับแอร์สี่เมตร แล้วก็ต่ออีกประมาณสองเมตร หน้างานท่อหกเมตรนะคะ มีส่วนของการต่อท่อด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาจุ่มในโต๊ะ
ต้องเอาท่อข้างบนดันมา
สีใช่ไหม เดี๋ยว
ผมมาทีไรก็โอ้ปาดแต่ตั๊กแตนตรงนู้นเอาไฟเผา
นี่นะคะ ถ่าย มุมจากบนบ้าน
เอาแต่นี้
อันนี้เราถอด
ไม่กลัวแล้วเอา
คอยเย็นไปออก
ขอเกี่ยวเลยเนี่ยนั่นน่ะ
ไปรื้อนะคะ
นั่นน่ะ ชายคาน่ะเต็มไปหมดเลย
แล้วก็เอาท่อออก
เกียร์ กลางคืนเอาไฟส่อง
เดี๋ยวไปจุ่มท่อกันค่ะ
แล้วแต่นี้จะ
เดี๋ยวแยกท่อเอาอินซูออกนะคะ แล้วก็ ท่อสามนี่คือเราม้วน ม้วนลงถังจุ่มน้ำได้เลยนะคะ
ทีเดียวเลย
เอา ไฟร้อนไม่รั่วนะคะ เดี๋ยวมาอัด ท่อกัน
ถึงท่อสี่ร้อย สี่ร้อยห้าร้อย
เดี๋ยวเอาน้ำดัน
นี่
ท่อเล็ก หืม
อะไร
มาล่ามาล่าอยู่
ไม่มี ไม่อยู่
อะไรอยู่
นี่ไงมาล่าก็อยู่นี่ อยู่ในตะแกรง
ไม่รั่วไหมอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวความรั่ว
รั่วไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รวยอ่า
อันนี้สอนสอนมาซึม
เอาคอยร้อน ขึ้นไปตั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าแฟร์ เข้าแฟร์ใหม่นะคะ เพราะว่าเรารื้อท่อลงมาก็เข้าแฟร์ทั้งฝั่งคอยเย็นแล้วก็คอยร้อน บานแฟร์ใหม่ เช็คใหม่ตรวจเช็คใหม่เริ่มต้นติดตั้งใหม่ ล้างแอร์ เช็ค เทสอาการรั่วซึมของแอร์แล้วก็ท่อ
ไม่ได้ไหม
ก็ปกติใช่ไหมล่ะ
น้ำยาสแกน
ก็คือ ต้องจบที่ ตรวจเช็ค งานตรวจเช็คผ่านอะไรไม่เสียก็ ต้องเริ่มใช้งานใหม่นะคะเคสนี้ แว็กสุญญากาศนะคะได้แปดร้อยเจ็ดสิบนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมเติมน้ำยานะคะ ห้าสามสอง
เราเติมเป็นเราชั่งเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้กินอยู่ที่เจ็ดร้อยกรัม จะปล่อยเข้าไปเลย หลังรันเครื่องนะครับท่อเล็กเป็นน้ำแข็ง คอม แอมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับจากสี่ไม่เร่งรอบแล้วก็ แรงดันได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อาการนี้ตัว อี วี วาล์ว ไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราต้องเช็คต่อไปว่าเป็นน่าจะเป็นที่บอร์ดนะเพราะว่า อี วี วาล์ว เราเปลี่ยนมาแล้ว